ฟางมาที่อ่าวนางนะคะ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คที่ชาวต่างชาติเนี่ยจะชอบมาพักแถวนี้นะคะ ตอนนี้นะคะก็มาเจอเรือของเราแล้วนะคะถึงอ่าวไร่เลนะคะ คุณฟางอยู่ที่เกาะปอดาค่ะเลแหวกโอ้โหช่างโชคดีมากๆนะคะ Good morning สำหรับวันที่ 2 นะคะ เมื่อคืนแบตหมดจริงๆแล้วนะคะ เมื่อคืนนอนที่ The Pineapple Hotel นะคะ ถือว่าห้องพักนี้สะดวกสบายมากๆสำหรับมื้อเช้าที่นี่นะคะ ก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์นะ ก็จะมีทั้งแบบว่าทั้งอาหารไทยผัดกะเพราผัดกะหล่ำนะคะถ้าเป็น American breakfast ก็มีไส้กรอกเบคอนออมเล็ตนะคะ แล้วก็มีมุมสลัดด้วย โอ้โห เมนูอาหารหลากหลายมากๆเลย เดี๋ยวยังไงคุณฟางขอตัวทานข้าวก่อนละกันค่ะ
แล้วคุณฟางตักอะไรมาบ้างครับ
ถือว่าวาไรตี้สุดๆเลยค่ะ มีทั้งข้าวผัด ผัดกะเพรา ผัดกะหล่ำไส้กรอกออมเล็ต แล้วก็แฮมนะคะ แล้วก็นี่กินกับผักด้วยนะคะ
โอ้โห ที่จริงอะตอบง่ายๆเลยนะว่าตักมาทุกอย่างเลย
<laughs> ทุกอย่างมีข้าวต้มด้วยไง โอเค โอเค เดี๋ยวขอตัวทานก่อนแล้วกันค่ะ หลังจากที่ทานมื้อเช้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาเดินชมวิวโรงแรมนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยกลับมาดึกมาก ๆ เลยนะคะสำหรับนี่สระว่ายน้ำนะเขาก็จะมีตาข่ายด้วยเพราะเขามี floating breakfast ด้วยนะคะ ชุดละ 599 บาทนะคะ อยากถ่ายรูปเก๋ๆเนาะอุ้ยนี่ใครมากินซีวิตตรงนี้นะคะ สระว่ายน้ำนะคะเขาจะเปิดตั้งแต่ 8 โมงจนถึง 2 ทุ่มนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้พอดีคุณฟ้าจะไปเกาะก่อนนะไปเกาะด้วยไป4เกาะด้วยกันนะคะ อยากรู้ว่าไปเกาะไหนเดี๋ยวต้องติดตามนะคะ สำหรับโรงแรมนี้นะคะ ก็ถือว่าใช้ได้เนาะมันมี 2 ตึกด้วยกันนะคะ ก็ห้องเขาก็มีการ renovate นะคะ ของใช้ครบครันเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวคุณฟางขอบอก reception นะให้เปิดห้องให้เพราะตอนนี้ห้องคุณฟางเละแล้วนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเตรียมตัวจะไปเกาะนะคะ เดี๋ยวขอไปแปลงร่างก่อนแล้วกันค่ะ ตอนนี้นะคะไกด์บาสพาคุณฟางมาที่อ่าวนางซึ่งเป็นแลนด์มาร์คที่ชาวต่างชาติชอบมาพักที่นี่มากๆเนาะเพราะว่าทะเลสวยงามและแถวนี้นะคะ ก็จะมีร้านขายของมากมายนะคะ ทั้งร้านอาหาร ร้านขายเสื้อผ้าต่างๆนะคะ และด้านหลังคุณฟางนี่ก็คือเป็น สัญลักษณ์ของอะไรนะ
เอานั่ง
สัญลักษณ์ของอ่าวนางนะคะ เรียกว่าปลาใบนะคะ แต่ถ้าเกิดใครรู้ว่าภาคกลางเรียกว่าปลาอะไรสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวคุณฟ้าจะเตรียมตัวไปเกาะต่อนะคะ ติดตามกันนะคะ ตอนนี้นะคะคุณฟางอยู่ที่อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธารานะคะ ซึ่งเป็นที่จอดเรือเพื่อเราจะไปเที่ยวเกาะกันนะคะ และเมื่อก่อนเนี่ยนะเรือหัวโทงเนี่ยจะเป็นเรือที่เอาไว้สำหรับออกหาปลากันค่ะ แต่ตอนนี้เขาดัดแปลงเป็นเรือสำหรับนักท่องเที่ยว และนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นะคะ ก็จะไปสี่เกาะอย่างที่คุณฟางไปนะ แต่ไม่รู้ว่าเรือลำไหนนะ เยอะมากๆ มีหลากหลายเจ้าเหลือเกินนะคะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูก่อนแล้วกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาเจอเรือของเราแล้วนะคะ เราจะโดยสารเรืออัสมินาทัวร์นะคะอุ้ยชื่อไพเราะมากๆนะคะ เป็นชื่อของลูกสาวนะ เดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกันดีกว่า โอเค จากหาดนพรัตน์ธารานะคะ ก็นั่งเรือมาประมาณ 40 นาทีนะคะ ก็มาถึงอ่าวไร่เลนะคะ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่แบบว่าไฮไลท์สุดๆนะคะ โนหนึ่งเลยค่ะ ที่แบบว่าชาวต่างชาติชาวไทยจะต้องมาถ่ายรูปนะคะ ก็สำหรับทางลงเรือจากเมื่อกี้นะคะ มาก็เดินประมาณ 500 เมตรได้นะคะ ก็จะผ่านกับโรงแรมระยาวดีรีสอร์ทนะคะ เป็นโรงแรมระดับ 5 ดาวนะคะ ที่ถ้าเกิดได้มาพักสักครั้งหนึ่งนี่สงสัยฟินสุดๆเลยค่ะ อารมณ์เหมือนคนติดเกาะเลยเนาะแต่ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูก่อนแล้วกันค่ะ เราเดินมาอีกหน่อยนึงนะคะ ก็เจอกับถ้ำพระนางนะ เดี๋ยวเราต้องไปสัมภาษณ์จากไกด์บาสเนาะว่าถ้ำพระนางที่นี่มีความเป็นมาอย่างไรค่ะ ตอนนี้นะคะคุณฟ้าอยู่กับไกด์บาสไกด์ท้องถิ่นของที่นี่นะคะ เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์ว่าถ้ำพระนางมีความเป็นมาอย่างไรค่ะ
นะครับ ตรงนี้นะครับคุณฟางก็จะเป็นในส่วนของถ้ำพระนาง
ค่ะ
จะเชื่อมต่อเรายังไม่ได้ออกเกาะนะครับ
ยังไม่ออกเกาะ
ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของแผนที่ประเทศไทยอยู่ แต่ตรงนี้จะไม่มีถนนเข้ามานะครับ
ค่ะ อ๋อไม่มีถนนเข้ามา
ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าเข้ามาบูชาพระนางได้เนี่ยจะต้องมีสองทางหนึ่งเขา กับสองคือเรานั่งเรือเข้ามา
อ๋อ ค่ะ
นะครับผม
และส่วนใหญ่เขามาขอพรเรื่องอะไรกันคะ
ตรงนี้โดยปกติเนี่ยจะไม่ขอเรื่องความรักจะขอทุกอย่างได้หมดเลยพระนางจะเป็นผู้ไม่เคยสมหวังเกี่ยวกับความรักแต่ท่านจะรอมอบประทานโชคลาภให้กับนักท่องเที่ยวเพราะนั้นอะไรก็ได้ที่ไม่เกี่ยวกับความรัก
ไม่ขอ อ๋อ อ๋อ ค่ะ อ๋อ อ๋อ
ขอหรือยังครับคุณฟาง
อ๋อเดี๋ยวต้องเดินไปขอสักหน่อยนะกะว่า เลข2ตัว2ตัวท้ายได้ก็ดีแล้วค่ะขอบคุณคุณบาสมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับคุณฟางครับ
หลังจากที่คุณฟ้าไปถ่ายรูปเล่นเล่นน้ำที่อ่าวไร่เลและไปสักการะท่านพระนางตอนนี้คุณฟ้าก็มาอยู่ที่ร้านสวัสดิการของที่อ่าวไร่เลนะคะ ก็จะมีจุดบริการห้องน้ำนะคะคนละ10 บาทเนาะและที่นี่ก็จะมีของหลากหลายขายหลายอย่างเลยชุดว่ายน้ำนะคะ หมวก prop ต่างๆ เครื่องดื่มนะคะโอ้ยสะดุดกับโปสการ์ดโอ้โหไม่ได้เห็นนานมากเลยอะคิดถึงสมัยก่อนเนาะที่ซื้อโปสการ์ดแล้วติดสแตมป์ส่งให้เพื่อนนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ส่งไลน์กันเร็วกว่าเนาะก็ถ้าเกิดใครอยากซื้อเก็บเป็นที่ระลึกเนาะก็ใบละ30 บาทนะคะสำหรับร้านค้าสวัสดิการที่นี่นะคะ ก็จะเปิดตั้งแต่ 9 โมงจนถึง 4 โมงเย็นนะคะ แต่พอดีคุณฟ้ามาช่วงเดือนรอมฎอนก็จะปิดเร็วขึ้นนะคะ เป็นบ่าย 2 ครึ่งค่ะ ตอนนี้นะคะคุณฟ้าอยู่ที่เกาะปอดาค่ะ ซึ่งเป็นเกาะที่จะอยู่ห่างจากชายฝั่งไทยเนี่ยประมาณ 8 กิโลเมตรนะคะ ยังอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีนะคะ ซึ่งเกาะปอดาเนี่ยมีทัศนียภาพที่สวยงามมากๆ และตอนเที่ยงนะคะ คุณฟ้าจะกินข้าวที่นี่เนาะก็ให้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็ถือว่ารับรองเต็มอิ่มกับบรรยากาศที่นี่แน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเกาะปอดาที่คุณฟางพามาทัศนียภาพสวยงามนะคะ แล้วก็ลายล้อมไปด้วยต้นทิวสนเนาะฟังเสียงคลื่นนะคะ รับลมเย็นๆพักผ่อนตามอัธยาศัยเหมือนเป็นการชาร์จพลังไปในตัวเลยนะคะ ต่อจากนี้ไปนะคะ เดี๋ยวคุณฟางจะไปชมทะเลแหวกนะคะ ต้องเป็นกำลังใจให้คุณฟางด้วยนะว่าวันนี้ทะเลจะแหวกหรือเปล่าเพราะน้ำทะเลขึ้นสูงมากนะคะ เดี๋ยวคุณฟางขอตัวไปขึ้นเรือก่อนแล้วกันค่ะ โอ้โห วันนี้คลื่นลมแรงมากนะคะ ด้านหลังนี่จะเป็นเกาะไก่นะคะ เป็นเกาะหินปูนกลางทะเลนะคะ ที่ถูกธรรมชาติกัดเกาะนะคะ จนเหลือแต่หัวไก่นะคะ เขาเลยเรียกว่าเกาะไก่นะคะ เสียดายมากเลยอ่ะ วันนี้คลื่นแรงค่ะ ไม่สามารถมาถ่ายรูปโพสท่าบนหัวเรือได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะคุณฟางอยู่ตรงทะเลแหวก โอ้โห ช่างโชคดีมากๆนะคะสำหรับทะเลแหวกนะคะ ก็คือสันทรายที่เชื่อมยาวกับ3เกาะด้วยกันนะคะ ก็มีเกาะไก่เกาะทับและเกาะหม้อนะคะ ก็คือถ้าเราโชคดีเนี่ยก็จะได้เหมือนเราเดินแหวกกลางทะเลแบบนี้เลยนะคะ วันนี้ลมเย็นสบายมากๆเลย โอ้โห คุ้มสุดๆเลยนะคะ คุณฟางได้มาเห็นทะเลแหวกนะคะ เหมือนเราเดินท่ามกลางทะเลเลยนะ และวันนี้อากาศก็ดีสุดๆ แดดไม่แรงจนเกินไป ถ่ายรูปได้สบายๆเลยค่ะ ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวแบบนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ list ไว้เลยกระบี่นะคะ และ destination นี่ก็คือเป็นทะเลแหวกค่ะ